คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวในเวลานี้ดิฉันยืนอยู่ที่สถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือสถานีรถไฟหัวหินนั่นเองค่ะเราอ่ะมีนัดกันกับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้อำนวยการโศรยาหอมชื่นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไปตามหาท่านผอ.กันนะคะเพื่อที่จะสอบถามว่าตอนนี้กลยุทธ์การท่องเที่ยวของประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หัวหินมีการวางหมากไว้อย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
ค่ะท่านผอ.ต้องถามก่อนทำไมเวลาคนมาหัวหินจะต้องมาถ่ายรูปที่สถานีรถไฟหัวหินคะ
สถานีรถไฟหัวหินนับว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของหัวหินเลยนะคะเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็สร้างมายาวนานอันดับแรกๆของประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะคำว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยสวยตรงไหนสวยอย่างไร
สถาปัตยกรรมของสถานีรถไฟนะคะจะเป็นสไตล์วิกตอเรียนนะคะซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีที่อื่นในประเทศไทยที่ใช้สถาปัตยกรรมในแบบนี้แล้วก็เรายังมีพระพลาพระมงกุฎเกล้านะคะซึ่งเป็นพระพลาที่เดิมเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่หกอยู่ในพระราชวังที่นครปฐมนะคะและที่สนามจันทร์ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากสิ้นรัชกาลที่หกก็ได้มีการย้ายมาไว้ที่นี่นะคะเป็นพระพลาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะในเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินมาที่หัวหินค่ะโดยรถไฟ
ที่สนามจันทร์พระพลาสนามจันทร์เนาะ ค่ะ นั่นหมายถึงว่าพอมาถึงสถานีรถไฟหัวหินอันหนึ่งเราต้องถ่ายป้าย <laughs> ต้องถ่ายรูปกับป้ายป้ายหัวหิน
ใช่ค่ะป้ายหัวหิน
นะคะแล้วก็ที่ลานพระพลาพระมงกุฎเกล้า
พระพลาพระมงกุฎเกล้าใช่ค่ะ
แล้วมีจุดไหนอีกที่เราต้องถ่ายรูปท่านผอ.พาไปหน่อยค่ะ
จุดที่เป็นกระดิ่งสัญญาณรถไฟเข้าค่ะเป็นจุดที่คนที่มาเที่ยวก็มักจะต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่ห้ามสั่นกระดิ่งนะคะ
ค่ะ ห้ามสั่นกระดิ่ง
<laughs>
อ่าแล้วอะไรอีก
คืออยากจะให้เห็นในภาพรวมๆสถาปัตยกรรมของสถานีรถไฟหัวหินนะคะ
ค่ะ
ก็ ให้เห็นถึงความสง่างามความเก่าแก่ของสถานีรถไฟนะคะซึ่งในอีกไม่ช้านี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะมีรถไฟรางคู่เข้ามาก็จะต้องมีการปรับปรุงตัวสถานีรถไฟด้วยเหมือนกันรถไฟรางคู่ที่จะเข้ามาทางหัวหินเนี่ยนะคะจะเป็นการยกระดับเป็นเพื่อเลี่ยงการจราจรไม่ให้ติดขัด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเห็นเสาต่างๆอันนี้จะเป็นรางรถไฟที่ยกระดับขึ้นไปไม่ใช่ระดับปกติบนพื้นถนนอย่างนี้
ค่ะแล้วพอมาถึงเนี่ยเราจะมีนายสถานี
ใช่ค่ะ
ยืนต้อนรับอยู่ให้เราสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นี่คือนายสถานีที่เราบอกคุณผู้ชมไว้อ่ะเห็นไหมอันเนี้ยแสดงว่าเราอะมาถึงแล้ว
ค่ะ
หัวหินแล้วมีร้านกาแฟ
ใช่ค่ะมีร้านกาแฟอยู่ด้านนู้นเป็นร้านกาแฟประจำสถานีรถไฟหัวหินด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะท่านผอ.คะตอนนี้สอบถามก่อน New Normal ของสถานีรถไฟหัวหิน
ค่ะตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คอยให้สแกน
ค่ะ
ไทยชนะนะคะมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้แล้วก็ถ้าไม่ไม่สามารถสแกนได้ก็จะมีให้จดชื่อแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ
เมื่อเดินเข้ามาในสถานีรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในเวลานี้เนี่ยการใช้บริการสถานีรถไฟหัวหินเป็นยังไงบ้างหลังจากที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวกันได้แล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการเป็นปกติ แต่ว่าด้วยความที่นักท่องเที่ยวต่างชาติยังเข้ามาไม่ได้ ก็ปริมาณนักท่องเที่ยวก็จะน้อยกว่าช่วงปกติที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้บริการด้วย
คราวนี้ถามถึงการท่องเที่ยวของหัวหินทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะเรียกว่าดีขึ้นกว่าตอนโควิดเยอะเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังต้องการให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในช่วงวันธรรมดาด้วย เพราะตอนนี้ที่เดินทางเข้ามาเยอะจะเป็นช่วงวันหยุดยาวกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็อัตราการเข้าพักอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาววันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยอยู่ที่ประมาณแค่
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ เอาเข้าจริงๆอะค่ะ ผู้ประกอบการสถานประกอบการเป็นยังไงบ้างคะเปิดให้บริการกันเต็ม
สถานประกอบการ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยังมีที่ปิดบริการอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขาก็อาจจะดูแล้วว่าความคุ้มค่าถ้าเปิดกับไม่เปิดเนี่ยเขาไม่เปิดดีกว่าก็มี
ค่ะ กลยุทธ์ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยวางไว้ เพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาที่หัวหิน
ค่ะ คือณตอนนี้นะคะกลยุทธ์ที่ททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์เนี่ยที่จะดูแลพื้นที่จังหวัดประจวบทั้งจังหวัดเนี่ยมีเพื่อจะดำเนินการในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ ก็จะมีอยู่สี่ สี่เรื่องนะคะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพและกีฬา ก็จะเน้นการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคเอกชนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่องของการกีฬาอย่างเดือนตุลานี้นะคะก็จะมีการแข่งขันสวิมาธอนที่แต่ว่าไม่ได้ในจังหวัดในจังหวัดประจวบแต่ไม่ได้ในอำเภอหัวหินนะคะที่อำเภอเมืองค่ะตรงอ่าวมะนาว
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางกระจายท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดประจวบในอำเภอเมืองแล้วก็ในอำเภอหัวหินด้วยเช่นกันแล้วก็ต้นเดือนตุลาก็จะมีการแข่งขันจักรยานทางไกลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพเป็น
ค่ะ
Tour of Thailand สองพันยี่สิบ ซึ่งเลื่อนการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนเมษามาจัดเดือนตุลาแล้วก็จะมีกิจกรรมท่องเที่ยวในเมืองรองอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่สองจะเป็นเกี่ยวกับเมืองรองนะคะก็คืออำเภอที่ถัดลงไปตั้งแต่สามร้อยยอดกุยบุรีลงไปจนถึงบางสะพานน้อย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ยจะมีนกเหยี่ยวอพยพหนีหนาวมา
ค่ะ
ค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะเราจะจัดมันจะพาสื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลงไปชมเหยี่ยวอพยพในช่วงต้นเดือนตุลาเพื่อที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่ตลอดในช่วงที่มีนกเหยี่ยวอพยพเข้ามาที่เขาเรดาร์อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ สาม
สามคือเรื่องของการท่องเที่ยววันธรรมดาซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็น pain point ของอำเภอหัวหินแล้วก็อาจจะเป็นจังหวัดประจวบทั้งจังหวัดก็เป็นไปได้เพราะว่าหัวหินเนี่ยเหมือนกับนักท่องเที่ยวรู้สึกว่าต้องมาในช่วงวันหยุดวันสุดสัปดาห์หรือวันหยุดยาวซึ่งมาแล้วก็จะมาแย่งกันกินแย่งกันใช้
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมก็จะแน่นๆแน่นๆแล้วก็การบริการอาจจะไม่ได้ถูกใจนักท่องเที่ยวมากนักทีนี้อยากจะให้มาเที่ยวกันในวันธรรมดาบ้างจะดีกว่าเพราะทางโรงแรมทางร้านอาหารต่างๆเขาจะได้ดูแลเราได้ สะดวกขึ้นแล้วก็ให้ความ พึงพอใจได้อย่างเต็มที่นะคะอันนี้แล้วถ้ามาเที่ยวทะเลช่วงวันธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่าทะเลหัวหินสวยงามมากเลย ไม่มีขยะไม่มีผู้คน
คือไม่แออัดไม่หนาแน่นเกินไป
ไม่แออัด ใช่ค่ะ
ค่ะ C
C คือเรื่องของ เมื่อกี้เมืองเมืองรองได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะก็ครบแล้วเมืองรองเมืองรองก็จะเป็นอำเภอที่ตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สามร้อยยอดกุยบุรี ทับสแกอำเภอเมืองบางสะพานแล้วก็บางสะพานน้อยอันนี้ทางเราก็จะมีกิจกรรมไปจัดในพื้นที่อำเภอรองๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้เราพยายามเน้นเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนค่ะเพื่อที่จะกระจายรายได้ จากการท่องเที่ยวลงไปตามชุมชนต่างๆในอำเภอพื้นที่รองของจังหวัดประจวบ
คำว่าการท่องเที่ยวชุมชนที่เราจะเน้นจากนี้ต่อไปจะพยายามเจาะยังไงเพิ่มคะ
ค่ะ ตอนนี้เราทำเป็นเหมือนกับทริปทริปตัวอย่างนะคะทททรับสมัครนักท่องเที่ยวโดยที่ นักท่องเที่ยวจ่ายค่าค่าทริปเนี่ยในจำนวนที่ไม่มากนักและทททก็สนับสนุนให้บริษัททัวร์ที่ได้รับมาตรฐานชามีเรื่องของมาตรฐาน เอส เอช เอ คือ Amazing Thailand Safety and Health Administration ซึ่งเป็นเรื่องของการให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวในเรื่องการใช้บริการสถานประกอบการที่ได้รับได้รับผ่านการรับรองเรื่องความปลอดภัยด้านสุขอนามัยจากทททนะคะแล้วก็ทางสาธารณสุขเป็นโครงการที่ร่วมกันระหว่างทททกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งจังหวัดเนี่ยมีที่ได้รับมาตรฐานชาไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสถานประกอบการนะคะมีทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีกิจกรรม ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อย่างอย่างที่สวนน้ำต่างๆนะคะก็ได้รับมาตรฐานชาไปแล้ว บริษัทนำเที่ยวก็มีที่รับมาตรฐานชาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็สถาน ออกกำลังกายอย่างที่ True เนี่ยค่ะก็ก็จะได้รับมาตรฐานไปแล้วด้วยซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือในอำเภอหัวหินคือในหัวหินเนี่ยจะเป็นมีจำนวนผู้ประกอบการที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าอำเภออื่นๆเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักนะคะของจังหวัดประจวบ
ค่ะท่านผออย่างที่เมื่อสักครู่นี้เรียนสอบถาม คือที่บอกว่าเราจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนมากยิ่งขึ้น ที่บอกจะเข้ามาช่วยสนับสนุนด้วยเนี่ยใครบ้างที่จะสามารถเข้าร่วมได้
ค่ะ
แล้วการเข้าร่วมเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษอย่างไรการช่วยเหลืออย่างไรคะ
คือณตอนนี้เนี่ยค่ะเราเราจัดเป็นทริป ให้นักท่องเที่ยวสมัครเข้ามาแต่ว่าเราเราสื่อสารกับนักท่องเที่ยวผ่านทางบริษัทนำเที่ยวนะคะที่เขาจะ หาลูกค้าได้โดยที่สมัครเข้ามาทางออนไลน์แล้วก็เราก็จะจัดอย่างที่จัดไปแล้วเนี่ยสองครั้งไปเที่ยวชุมชนบ้านรวมไทยที่กุยบุรีนะคะก็นักท่องเที่ยวก็จะไปตามโปรแกรมมีพาไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปของชุมชนพวกกลึงไม้
ค่ะ
ทำ เลี้ยงผึ้งอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็พาไปดูช้างป่าที่กุยบุรีในอุทยานแห่งชาติกุยบุรีอันนั้นจ่ายเงินแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เที่ยวกี่วันคะสามร้อยเก้าสิบเก้า
เที่ยวเที่ยวแค่แค่ไปเช้าเย็นกลับค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกทริปที่กำลังจะจัดช่วงสัปดาห์นี้นะคะสุดสัปดาห์นี้จะเป็นเที่ยวแบบไปค้างคืนอันนี้จะไปสามชุมชนสองวันสามชุมชน
ค่ะ อันนี้เป็นนโยบายที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการเองนะคะแต่ถ้าเกิดพูดถึงนโยบายภาพรวมของรัฐ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจของบรรดาอาสาทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ผลตอบรับของโครงการกำลังใจก็มีอาสาเข้ามาในพื้นที่บ้างแต่ว่าเรียกว่าไม่ไม่มากนักถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นด้วยระยะทางแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบอาจจะคล้ายคลึงกับจังหวัดอื่นๆที่ที่เขาอยู่ก็เลยจะมีอาสาเข้ามาไม่ได้มากนักแต่ก็มีมีมาพอสมควร
ค่ะ
เท่าที่สำรวจดูก็น่าจะเป็นหลักพันนะคะที่ที่เข้ามาในพื้นที่
ค่ะ แล้วเราเที่ยวด้วยกัน
แล้วเราเที่ยวด้วยกันก็มีการมาใช้สิทธิ์บ้าง ตามโรงแรมต่างๆก็ก็บอกว่ามีมีผู้เข้ามาใช้สิทธิ์บ้างแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เยอะอย่างที่คาดไว้อะค่ะเพราะตามเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยห้าล้านสิทธิ์ใช่ไหมคะก็ก็ยังมีการใช้กันไม่มากนักคิดว่าน่าจะเป็นด้วยความที่กำลังซื้อของนักท่องเที่ยวคนไทยก็
อา ใช่ค่ะ
ไม่ได้สูงมากนักแล้วก็ ตอนนี้อาจจะคิดถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เขาต้องรับผิดชอบรับภาระก่อนการใช้สิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายมากเท่าที่ควร
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ขับเคลื่อนจริงๆ กับการท่องเที่ยวของหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผอมองยังไง อะไรอีกเป็นปัจจัยสำคัญที่คิดว่าถ้าทำแล้วน่าจะช่วยได้
คืออย่างถ้าสมมติว่าจะส่งเสริมส่งเสริมการท่องเที่ยววันธรรมดาเนี่ยถ้า รัฐจะไปช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในวันธรรมดาเพิ่มมากขึ้นในส่วนของค่าที่พักเนี่ยอาจจะช่วยได้อาจจะเพิ่มจาก
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เขาเพิ่มเรื่องของค่าอาหารที่ที่จะให้มาใช้จ่ายได้เนี่ยเพิ่มไปแล้วแต่ว่าในส่วนของค่าที่พักถ้าเพิ่มเข้าไปมันก็น่าจะช่วยได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวในในเมืองรองต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือถ้า ส่งเสริมได้มากขึ้นมี สมมติว่าให้งบประมาณในการที่ททท.จะไปสนับสนุนชุมชนในการจัดกิจกรรม ได้ก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ เท่าที่ดูอะค่ะท่านผอ โอกาสในการที่จะฟื้นท่องเที่ยวสำหรับหัวหินยากไหมคะ
ก็จะเรียกว่ายากก็นับว่าไม่ได้ยากมากนะคะเพราะทางผู้ประกอบการแล้วก็ทางภาคของสาธารณสุขเองก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมมีความเข้มแข็งในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพอนามัยอะไรต่างๆคือถามว่าพร้อมไหมถ้าสมมติว่าประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็เรียกว่าพร้อมบอกบอกว่าพร้อมแล้วก็ยินดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ พยายามกระตุ้นให้ทุกโรงแรมสถานประกอบการต่างๆเนี่ยยังคงการ์ดไม่ตกคือจะต้องดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อที่จะไม่ให้มีเกิดการระบาดซ้ำของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ แล้วผู้ประกอบการเองปรับตัวยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมา ให้เลือกหัวหินน่ะ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งกำไว้อยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ <chuckles>
ฉันไปหัวหินดีกว่า ผู้ประกอบการเขาทำยังไงกันบ้าง
คือนอกจากเรื่องของโปรโมชั่นด้านราคาแล้วนะคะ ผู้ประกอบการเขาก็พยายามจะรักษามาตรฐานด้านการบริการของเขา คือโรงแรมจำนวนมากที่สมัครเข้าร่วมโครงการ เอส เอช เอ แล้วก็ของเทศบาลเองเนี่ยเขาจะมีอีกเอ่อมาตรฐานหนึ่งที่เขาเรียกว่า เอช ดี ซี เป็นเรื่องของ Hygiene เอ่อ Distancing แล้วก็ Clean นะคะ เป็นเรื่องมาตรฐานสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นรายย่อยลงมา
ค่ะ
ที่อาจจะไม่ไม่ได้เข้าเกณฑ์ครบทุกอย่างตามที่เอ่อมาตรการของททท เอส เอช เอ กำหนด ทางเทศบาลเขาก็มีเอ่ออีกมาตรฐานหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ประกอบผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยปฏิบัติได้ แล้วก็เป็นเรื่องของการควบคุมเรื่องความสะอาดสุขอนามัยต่างๆด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้
ค่ะ อ่าคือยังไงก็ตามมั่นใจนะ หัวหินพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะมาแล้ว ใช่ค่ะ มาแล้วเราดูแลดูแลได้อย่างดี
ค่ะแล้วราคาอย่ากลัวว่าจะแพงตอนนี้นี่เขาลดราคาสุดๆแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะท่านผอ
คือถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยน่าจะได้ราคาที่พิเศษจริงๆ
ดิฉันมาหัวหินดิฉันต้องกำเงินไว้เท่าไหร่ต่อคน
โอ้
ถึงจะพอในการท่องเที่ยว
<chuckles> ถ้า
ขั้นต่ำขั้นต่ำสุดอยู่ได้แน่นอน
ถ้า เอ่อ มาค้างหนึ่งคืน คิดว่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยอยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่แบบว่าเราจะเที่ยวแบบไหนอย่างไรเนาะ
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลือกแบบไหนใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณท่านผอค่ะที่มาพูดคุยกันแต่แอบถามหน่อยคือเขาบอกว่านอกเหนือจากบริเวณสถานีรถไฟที่เรายืนอยู่แล้วเนี่ย
ยินด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็มีสถานที่ที่แชร์แล้วแชร์ได้ด้วยเหรอคะตรงข้าม
ตรงข้าม
สถานีรถไฟ
อ๋อ ตรงข้ามจะเป็น เอ่อ โบกี้รถไฟที่เป็นห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดรถไฟ
ค่ะก็สามารถที่จะเปิดประสบการณ์เปิดโลกทัศน์เสริมความรู้ได้
<chuckles> ใช่ค่ะเสริมความรู้ได้ แล้วฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นนะคะสำหรับผู้ที่รักกีฬากอล์ฟ
ค่ะ
เป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
นี่คือสนามกอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทย
สนามกอล์ฟหลวงหัวหินใช่ค่ะ
โอ
สิบแปดหลุมแห่งแรกของประเทศไทย
้
ที่เอ่อ
ค่ะ
รัชกาลรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยได้มาทรงกอล์ฟที่นี่ด้วย
ค่ะ
ทั้ง รวมทั้งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ก็ทรงกอล์ฟที่นี่ด้วยเช่นกัน
เป็นเมืองแห่งเรื่องเล่าอ่ะมีเรื่องเล่าหลายอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสมาสัมผัสนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ช่วงหนึ่งท่านผอพูดถึงเรื่องของสวนน้ำ
ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยสวนน้ำวานานาวา
วานานาวาค่ะ
Water Jungle เนาะ
ใช่ค่ะ เขามีของเล่นใหม่ๆมาแนะนำกันด้วยนะคะในช่วงนี้
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่สวนน้ำวานานาวา Water Jungle ค่ะ